ครับ สวัสดีครับ โจทย์ข้อนี้เป็นน้องคิวจากสาธิตวัดภาษีถามเข้ามานะครับ เป็นข้อสอบในการเตรียม Entrance นะครับ ข้อสอบ PAT นะครับในการเข้ามหาลัย ก็เป็นเรื่องของสถิตินะครับ ก็ข้อมูลชุดหนึ่งนะครับ มีจำนวนตัวทั้งหมด 6 ตัวเนาะ โดยข้อมูลเนี่ยเรียงจากน้อยไปหามาก อันนี้ถือว่าสำคัญมาก เป็นข้อมูลที่สำคัญ หลังจากนั้นเสร็จโจทย์บอกว่า A B C เป็นจำนวนจริงนะครับ จริงบวกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นติดลบไม่ได้ แล้วโจทย์บอกว่าค่าเฉลี่ยนะครับเท่ากับพิสัยซึ่งอยู่ที่ 8 แล้วเดไซน์ที่ 7 นะครับของข้อมูลเท่ากับ 10.8 คำว่าเดไซน์ที่ 7 เนี่ยคือเขาจะแบ่งข้อมูลออกเป็น 10 ช่วงครับ เดไซน์ที่ 7 เนี่ยหมายความว่าจะมีสิ่งที่น้อยกว่ามันอยู่ประมาณ 70% สิ่งที่มากกว่ามันอยู่ 30% นะครับ มันก็คืออยู่ตำแหน่งที่ 7 ส่วน 10 เป๊ะๆนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคิดยังไง เราก็เริ่มต้นจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตก่อนเลยแล้วกันเนาะนะครับ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตกล่าวไว้ว่า x bar เท่ากับ sigma x ส่วนด้วย n x bar ในที่นี้คือ 8 sigma x ก็คือเอาทุกตัวมาบวกกันนะครับ ขออนุญาตเอาตัวแปรมาไว้ข้างหน้านะครับ แล้ว5บวก7เป็น 12บวก11 เป็น 23 นะครับ หารด้วยจำนวนตัวทั้งหมดคือ 6 เอา 6 คูณไขว้ขึ้นไปเป็น 48 เท่ากับ a บวก b บวก c บวก 23 ย้าย 23 ไปเราจะได้ 25 เท่ากับ a บวก b บวก c อ้าว เก็บไว้ก่อนครับ เราติด 3 ตัวแปรนะครับ เรายังไม่สามารถไปแทน a กำลัง 2 b กำลัง 2 ได้ ก็เอาข้อมูลต่อไปครับ ข้อมูลต่อไปโจทย์บอกว่าพิสัยเท่ากับ 8 พิสัยคือค่ามากสุดลบค่าน้อยสุด มากสุดในที่นี้ก็คือตัว c น้อยสุดในที่นี้ก็คือตัว a ลบกันแล้วได้ 8 จัดรูปสมการใหม่ให้สวยงาม เราจะได้ a บวก 8 เนาะ พอได้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปแทนในข้อมูลเก่าที่เรามีนะครับ แทนในข้อมูลเก่าเราก็จะได้ 25 เท่ากับ a บวก b บวกด้วย c c ก็คือ a บวก 8 นะครับ เราจะได้ 2a บวก b 8 ย้ายไปข้างนู้นเหลือ 17 สมการเริ่มสั้นลงแล้วครับ เก็บไว้ก่อน หลังจากนั้นเรามาเล่นกับตัวเดไซน์ของเราดีกว่านะครับ โจทย์บอกว่าเดไซน์ที่ 7 เดไซน์ที่ 7 เนี่ยมันอยู่ตัวไหนกันแน่ มันข้อมูลมี 6 ตัว เดไซน์ที่ 7 เนี่ยมันอยู่ตำแหน่งไหนใน 6 ตัวนี้กันแน่ เพราะฉะนั้นเรามาหาตำแหน่งก่อนละกันนะครับ สูตรในการหาตำแหน่งของเดไซน์นะครับ ก็คือจะอยู่ที่ 7 ส่วน 10 เพราะแบ่งเป็น 10 ส่วนเนาะ 7 ก็คือเดไซน์ที่ 7 นะครับจำนวนหลังจากนั้นเป็น n บวก 1จำนวนตัวในที่นี้ก็คือมี 6 ตัว n ก็จะเท่ากับ 6 เพราะฉะนั้นเราจะได้ตำแหน่งอยู่ที่ 7 ส่วน 10 คูณด้วย 6 บวก 1 นะครับ ซึ่งก็จะได้ 49 ส่วน 10 ตำแหน่งจะอยู่ที่ 4.9 4.9 ก็คืออยู่ระหว่างตัวที่ 4 กับตัวที่ 5 นะครับ ตัวที่ 4 ก็คือ b ตัวที่ 5 คือ 11 นะครับ จุด 9 ก็คือค่อนมาทางตัวที่ 11 เนาะ เพราะฉะนั้นค่าของเดไซน์ ค่าของ d7 นะครับ ก็คือเราตั้งต้นที่ตัวที่ 4 คือ b เนาะแล้วเราก็จะต้องเถิบไปอีก 0.9 0.9 เนี้ยเป็นการเทียบบัญญัติไตรยางศ์ระยะห่างระหว่างตัว 11 กับตัว b นะครับ ก็เป็น 11 ลบ b แค่นี้เองนะครับ เพราะฉะนั้นค่าของ decile ที่ 7 ก็จะได้ b บวกด้วย 0.9 คูณกับ 11 ลบ b ซึ่ง decile ที่ 7 โจทย์บอกมาแล้วว่าได้ 10 ส่วน 8 นะครับ เราก็กระจายเข้าไปเป็น 0.9 คูณกับ 11 ก็เป็น 9.9 คูณกับ b ก็เป็นลบ 0.9 b นะครับ 9.9 ย้ายไปอีกข้างหนึ่งนะครับ 10.8 ลบ 9.9 เหลือ 0.9 นะครับ ใครคิดไม่ทันลองคิดดูได้นะครับ b ลบ 0.9 b ได้ 0.1 b นะครับ เอา 0.1 ไปหาร เพราะฉะนั้น b ได้เท่ากับ 9 เรารู้แล้วว่าเลข b เนี่ยคือเลข 9 นะครับ เพราะฉะนั้นเรารู้ b เสร็จก็ไปแทนในสมการเราก็จะได้ a นะครับในสมการนี้นะครับ เห็นไหม17 เท่ากับ 2a บวก b เรารู้แล้วว่า b คือ 9 แทนไปนะครับ ย้ายไปลบจะเหลือ 8 เท่ากับ 2a เพราะฉะนั้น a เท่ากับ 4 ได้ a ได้ b เสร็จทำไงต่อก็ไปแทนในสมการนี้นะครับ c จะเท่ากับ a บวก 8 ซึ่ง a ของเราคือ 4 บวก 8 เพราะฉะนั้น c ก็คือ 12 นะครับพอได้ครบโจทย์ต้องการหาสุดท้ายละ a กำลัง2บวก b กำลัง2บวก c กำลัง2เท่ากับนะครับ 4กำลัง2บวก9กำลัง2บวก12กำลัง2จะได้ 16บวก81บวก144 12 12เป็น144 12 144บวก81เป็น225นะครับ225บวก16เป็น241นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ241นะครับใครที่ไม่ทันนะครับ อาจจะลองกอเทปดูได้นะครับ ก็วันนี้จบข้อนี้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันข้อหน้า